สวัสดีครับคุณมด
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะพาดูชุดแรกที่บิดไว้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
<laughs> อันนี้น่าได้ประมาณสักสองปีได้อาจารย์ แบบมันลงดินเลยอะครับ
ก็
อาจารย์
อ๋อลงดินในตอนขุดก็ก็ค่อยล้อมเอา
ข้างข้างล่างมันมีแผ่นรองครับ เป็นเพาะเมล็ดรากธรรมชาติครับ
อ๋อครับครับ
อาจารย์
ครับครับครับ
คือช่วงทดลองช่วงแรกๆครับ
อืมนี่อย่างนี้นะครับนะ
เนี่ยอย่างต้นนี้นะอาจารย์ผมมาทดตรงนี้หนึ่งที
ครับ
แล้วก็มาทดตรงนี้หนึ่งที
ครับ
แล้วก็ลากขึ้นมาเลย
โอเค
เดี๋ยวตรงนี้ผมอาจจะมาทดตรงนี้อีกทีหนึ่งต้องดูก่อนครับ
โอเค ลองดูก่อนเดี๋ยวนะผมจะพาดูรายละเอียดนะครับผมให้ดูต้นนี้ดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะคุณมดนะ
ครับผม
ก็คือไม้ลักษณะบิดโดยธรรมชาตินะผมจะอธิบายอย่างนี้ก็แล้วกัน
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นมาปุ๊บตัดทดเลย ยกรอยแผลมันเชื่อมหมด
เชื่อมครับอาจารย์
เนี่ยมันมันมองไม่เห็นรอยตัดละ
คือเนี่ยถ้าตัดทดมันจะได้มุมหักอย่างนั้นนะผมว่ามันสวยอาจารย์
เนี่ยเนี่ย ขึ้นมาตัดฮะแตกมาก็บิดมา
ใช่ครับ
ตัดออกมาก็บิดไปแล้วแต่ท่านตัดออกมาเนี่ยเนี่ย
ครับ
แล้วก็บิดทีนี้ก็รอให้โตเราอาจจะไม่ต้องเอาถึงขนาดนี้
ไม่เดี๋ยวเราก็มาตัดข้างล่างแล้วบิดไปต่อครับ
อ่าตัด บิดต่อเราก็เลี้ยงขนาดนะเล่นแบบเวียดนามเลยเนี่ย
ใช่ แล้วโคนมันจะใหญ่แล้วมันจะค่อยๆเรียวขึ้นมา
เออค่อยเรียว
ถ้าไม่ตัดทดเนี่ย ผมว่ามันจะเป็นแท่งขึ้นมาเสมอกันหมดใช่ใช่
มันแท่งเท่ากัน อย่างนั้นอ่ะไม้ไม้ไม้เล็กได้ไม้ไม้เล็กๆได้
ครับผม
นะครับบอนไซเล็กๆนะนี่ไปดูอีกต้นหนึ่งในลักษณะนี้นะยังไม่จบนะเนี่ย
ครับ ยังครับ ทดทดไว้ครับอาจารย์
ก็ขึ้นมาปุ๊บทดแล้วก็เฉียงไปเฉียงมาทดนี่อีก
ครับ
แต่ก็บิดมานี้
ครับ
ทดแตกบิดมานี้บิดอีกอย่างเงี้ยนะครับนะนี่รอขนาด
ไปมั่วๆไปตามอารมณ์อะครับอาจารย์
เออนะให้มันสวย อ่านี่เหมือนกันนะเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดูนะท่านใดที่ต้องการทำนะต่างจังหวัดนะ
ครับ
ถ้าในกรุงเทพก็มาดูเองก็แล้วกัน
<laughs>
นะครับนี่ขึ้นมาปุ๊บบิดขึ้นมาแต่ก็บิดมานะเนี่ยตัดทดนะ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าไม่ทดมันจะไม่เรียว
ครับ
เนี่ยมันทื่อมันใหญ่เนี่ยถ้าเราบิดทีเดียวมันจะทื่อนะครับ
ครับ
นะพอขึ้นมาปั๊บเราก็ตัดตัดแล้วก็บิดมา
ครับ
ตัดทดนี่บิดมานี่ตัดอีกบิดอีกตัดอีก
ครับ ใช่ครับ
ผมเห็นเวียดนามเขาทำแบบนี้
ครับ
นะครับเพราะนั้นเหมือนกันเนี่ยกลุ่มนี้จะทำเหมือนกัน
ใช่ครับ เนี่ยพวกเนี้ยทำมาแล้วครับ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยไม้เราเล่นยอดเดียวเนี่ยเนี่ย
<laughs>
ตัดปังขึ้นมานี่ บิดมาถ้ามันเลียวมาได้เราก็มาปังบน
ครับ
แต่ถ้ามานี่มันเผลอมันทื่อใช่ไหมปังตรงนี้ปังตรงไหนก็ได้นะครับ
ครับ เนี่ยครับอาจารย์
นี่เหมือนกันมาดูไม้เล็กๆนะนี่เหมือนกัน เนี่ยอย่างต้นเนี้ยสวยแล้วเนี่ย
ครับ เนี่ยแล้วผมก็ไปต่อ
นะอัน อันนี้โครงสร้างประมาณสี่สิบห้าสิบเซนถูกไหมคุณมดถ้าถ้าจะได้เนาะ
ครับผม
นะไม่ไม่ใช่ใหญ่เลยนะ
ครับ
พอดูดูโค้งรัศมีบิดเนี่ย ถ้าถ้าเราบิดอย่างเงี้ยพอมันโตขึ้นเนี่ยมันก็ไม่เบียดกัน
ครับ
แต่ถ้าเราบิดเกลียวเลยเนี่ยมันจะต้องใช้ ไม้ฟอร์มเล็กฟอร์มใหญ่ไม่ได้มันติดกัน
ใช่ ใช่ครับ
นะอันนี้ปังบิดปัง ปัง ปังแล้วก็บิดไปอีก
ครับ
นี่จะบิดกลับก็เอานี้จะบิดต่อก็เอานี้ก็บิดกลับมา
ครับ ครับ ครับผม
นะครับก็ให้ทุกท่านได้ดูนี่ไปดู
นี่ นี่ นี่ก็เหมือนกันครับ
นี่ตอนนี้ก็เหมือนกันกำลังขึ้นเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ท่านก็สร้างแบบนี้แหละนะ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างจังหวัดนี่เหมาะเลยครับตอนนี้ท่านท่านทราบไหมท่านคิดดูนี้ถ้าตออย่างนี้นะครับ หาทำไว้สักพันตอถูกไหมคุณมด
ใช่ครับ
ขายแค่ตอละห้าร้อย
<laughs>
ได้ห้าแสนนะครับ นะพันตอตอละห้าร้อยได้ห้าแสนนะครับพัน
ห้า ห้าร้อยเป็นไปไม่ได้หรอครับอาจารย์
หมื่นแสน มันก็เป็นไปไม่ได้นะผมตีต่ำไว้ก่อน
<laughs>
อย่างนี้ห้าร้อยไม่ขายนะครับเนี่ย ขึ้นมานี่เอามานี่มานี่มานี่มาสร้างผมก็จะเอาปังนี่ผมก็จะเสียบใบแคะ
<laughs>
<laughs> นะขายสองราคาประมาณนี้ก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับ
ครับผม
ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคุณมดนะ
ครับผม
นี่บอกหมดเลยนะไม่ไม่ไม่ปิดบังนะฮะเคล็ดกลเม็ดเคล็ดลับ นะครับนี่เหมือนกันเล็กๆกำลังนี่นี่แล้วก็มาบิดอีก เนี่ยตอเล็กๆอ่ะแต่นี่ลงดินนะเวลาขุดต้องขุดล้อมนะครับ
ใช่ครับ อันนี้อันนี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ทดลองเล่นแรกๆครับอาจารย์
ต้องขุดทำตุ้ม อืมสองปีสามปี
เอาเอาจริงคือฝั่งนู้นครับ
นะฝั่งโน้นฝั่งโน้นเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า เอามาดูกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้ลวดเท่าไหร่นะคุณมด
ลวดสองครับ
ลวดสองนะ
ครับ
เอ่อลักษณะนี้ก็จะเป็นโครงสร้างออกใหญ่หน่อยนะ
ครับผม
สักประมาณสักสามสิบสี่สิบเซน มาตามอัพให้ทุกท่านได้ดูดีกว่าเนี่ย
ครับ
อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูเทียบกับมือเราก็แล้วกันฝ่ามือเราเนี่ยอย่างเงี้ยครับ นะ เนี่ยมันก็จะสวยครับผิวสวยแล้วเห็นไหม อันนี้ลากลากรอบนะแบบแบบนี้ราคาก็จะผมว่าโอเคเลยเนี่ยถ้าท่านทำได้
<laughs>
นะฮะราคาก็จะประมาณใครทำทันทำนะนี่อย่างนี้นะครับคุณมดนะ
ครับผม
เนี่ยอย่างเงี้ย ผมมองแล้วมันมันออกแบบสไตล์เวียดนาม ต่างประเทศเขาทำกันแล้วก็ดึงบิด แล้วปล่อย
มันโตขึ้นมาเยอะเลยนะครับอาจารย์ <chuckles>
ใช่ ปล่อยให้เก่าให้แก่นะอายุสิบยี่สิบปีอะ
ครับ
มันก็กลายเป็นไม้ตำนานเลย นะฮะเพราะนั้นท่านต้องวางแผนตั้งแต่ต้นเล็กๆอย่างนี้
ครับผม
นะครับ นะทั้งนั้นเลยนะคุณมด
เดินชมได้ครับอาจารย์
เออเนี่ย นะ โหทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นไม้บิดหมดเลยครับ
ไม้บิดหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบิดขึ้นมา ปุ๊บบิดมานี่บิดนี่บิดนี่ขึ้นมานี่ อย่างเงี้ยครับถ้าเราไปถ้าผมเล่นในตอนะ ถ้ามันโตขึ้นเนี่ยผมเล่นฟอร์มประมาณสัก สามสิบสี่สิบเซนเนี่ย
ครับ
นะคุณมนต์นะประมาณนี้นะ
เนี่ยอาจารย์ขุดขึ้นไปแล้วก็ไปเสียบยอดเดียวทำเป็นทรงบัณฑิตคลาสสิกได้เลยเนี่ยครับ
ใช่
ตอนนี้เป็นไม้ไซส์เล็กอะ
เนี่ยทรงบัณฑิต
<chuckles>
เนี่ยไม้ไซส์เล็กเนี่ยทรงบัณฑิตเล็กได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย ปั๊บขึ้นไปเสียบปั๊บเนี่ยมันมีจังหวะมีช่องว่างเห็นไหมเนี่ย นะเสียบ เสียบปังนี่ เสียบนี่เสียบนี่ยังได้เลยนี่
ครับ
นะให้มันเป็นช่ออยู่นะครับไม้ออกลักษณะนี้ทุกต้นเลยนะครับ
แต่คือการทำอย่างที่ผมทดเนี่ยอาจารย์ไม้มันจะโตช้านิดนึงเพราะว่าเราตัดยอดเขาบ่อยครับ
เออมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคุณมน
แต่ไม้ไม้มันจะสวยครับ
เออแต่แต่แต่พูดตรงๆเลยนะมันมันไม้บิดทุกอย่างโตช้าอยู่แล้ว
ครับผม
นะไม้กลุ่มนี้โตช้ากี่ปีแล้วนะเนี่ย
อันตรงนี้นะอาจารย์
ครับ
ผมว่าน่าจะไม่ถึงสองปีนะอาจารย์
เราที่เรารีวิวอะ
ไม่แต่ที่ลงเนี่ยประมาณปีนิดๆมั้งอาจารย์
นะที่เรารีวิวไปลองไปย้อนไปดู
ครับ
นะครับนี่อย่างนี้ นะเป็นไม้ฟอร์มเล็กได้แล้วครับกลุ่มนี้
เนี่ยถ้าบิดชิดๆนี่เห็นไหมครับเนี่ยแค่นี้ยังชนเลยครับเนี่ย
ไอ้บิดชิดๆอย่างนี้ต้องเล่นฟอร์มเล็กแล้ว
ครับ
แต่ถ้าฟอร์มใหญ่ก็ได้อยู่
ครับผม
ก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่คนชอบมันหลากความคิดหลายลีลา
ใช่ใช่ใช่ครับ
บางคนก็ชอบชิดบางคนก็ชอบม้วนทนคนก็ชอบใหญ่ อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยจริงๆแล้วขูดขึ้นขายได้แล้วนะครับ
<laughs>
นะแต่ราคาอาจจะไม่แพง
ครับ
รอขายทีเดียวราคา ราคาดีๆหน่อยคุ้มทุนหน่อยเพราะลงทุนเยอะ
เนี่ยผมรอขนาดประมาณเนี้ยแหละอาจารย์เนี่ยครับ
เออนะตอยใหญ่อย่างเงี้ยโอ้โห
เนี่ยครับ <laughs>
ถ้ามะขาม ถ้ามะขามโตเร็วเนี่ยลงเท่ากัน
เนี่ยครับดูดิลงพร้อมกันเนี่ยครับ
อันนี้โตเร็วนี่ถ้าเป็นตอมะขามเนี่ยรวยไปแล้วนะครับ นะแต่มะขามมันก็มีคุณค่าถ้ามันโตเร็วอย่างนั้นก็ไม่ใช่มะขาม
ครับ
นะมะขามที่เขามีคุณค่าเพราะก็โตช้านี่แหละ
เนี่ยอย่างพวกเนี้ยผมก็มาทดไว้ครับ
เนี่ย
ทดแล้วก็บิดใบต่อใหม่
ทนระบิดต่อ
ใช่ครับ
นะครับก็ลักษณะนี้นะให้ทุกท่านได้ดูก่อนดีกว่า อันนี้ก็ทรงยืดขึ้นมาเป็นบัณฑิต อันนี้เล็กได้เลยนะเนี่ย
ครับ
นะเราอาจจะ ปังนี่แล้วก็เสียบ
เดี๋ยวอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยผมยังไม่ไม่แน่นอนหรอกอาจารย์เพราะตรงนี้มันทื่อผมอาจจะมาตัดเอาข้างล่าง
นะปังนี่ มันปังที่เมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่ารากเขาถาวรแล้วเพราะรากเขาดี
ครับเนี่ย เนี่ยอาจารย์เห็นไหมครับทดแล้วมันจะได้มุมหักเนี่ยอย่างตรงเนี้ยมันจะเห็นชัดเลยครับเนี่ยเนี่ยมันจะสวยมุมหักเนี้ยมีมุมหักอย่างเงี้ยครับ
นะ อ่า ใช่ นะมุมหักมีหยักมีอะไรนะครับ
ครับผม
ก็ออกลักษณะนี้นะท่านก็บิดไปแล้วกันเอาดูความสมดุลของของไม้ อยู่ที่เราอะฮะคุณวดอย่างเงี้ยมันขึ้นมาเรามาบิดนี่หรือจะเอามานี่ก็แล้วแต่
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ครับ
ถ้าเอามานี่ก็แปลกหน่อยถ้าเอานี่ก็เหมือนเดิม มาปังบิดมาปังบิดมาปังยืดแล้วบิด
ครับแต่อย่างเงี้ยผมคงทดอะอาจารย์ทดตรงนี้แล้วเอาตรงนี้
เออนะ
ครับ
เอายืดแล้วบิดบ้างมันได้แปลกหูแปลกตาไป
ครับ
นะฮะเราจะเอาหดอย่างเดียวไม่ได้แล้วครับ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทั้งหมดแล้วนะครับวันนี้ขายได้แล้วนะครับเนี่ย
<laughs>
เอามามามาซื้อดีกว่า นะ มาขุดล้อมไปเนี่ย โหไปเสียบได้หมดแล้วนะครับ นะเดี๋ยวคุณมดรอเปิดก่อนนะครับติดตามนะ เดี๋ยวเผื่อเราเปิดนะขุดไปไปเปิดลองเปิดขายดูนะ
ถ้าอย่างเงี้ยขุดขึ้นไปเสียบยอดใบแคแล้วเล่นเป็นไม้คลาสสิกเสียบแค่กิ่งเดียวมันก็สวยแล้วครับอาจารย์
ใช่ สวยแล้ว
อันนี้สนครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยสนโอ้โหนี่โตแล้วเห็นไหมล่ะบิดเนี่ยนี่ดูไม้บิดซะเนี่ยมันสวยยังไงเนี่ย โอ้มันเกิดลีลาครับ
คือเราอยากจะเล่นทรงต้นมันก็ทำได้
โอ้โห ตรงต้นมันก็ทื่อไป
ไม่ไม่อาจารย์ถ้าถ้าเราบิดเงี้ยแล้วอยากจะทำเป็นพุ่มเหมือนทรงต้นเราก็ทำได้
พูดถึงว่า เออเออ แต่ก่อนเราทำตรงต้นน่ะทื่อไป
แต่ถ้าปล่อยตรงๆแข็งๆทื่อๆมันก็ได้ทรงเดียวผมก็เลยเบื่อ
แต่แล้วเราก็บิดมาอย่างเงี้ยใครอยากทำตรงต้นก็ปังนี่ก็สร้างกิ่งไป
ครับ ครับผม
นะสนทะเลสนปฏิพัฒน์ใช้ได้ทั้งนั้นเลยนะ
ได้ครับอาจารย์ได้หมดเลย
นะนะนะเพราะฉะนั้นก็คือ ให้ทุกท่านได้ดูอัพให้ทุกท่านได้ดูสนเนี่ยบิดแล้วก็สวยนะคุณมดนะ
ครับผม
ไม่น่าเชื่อเดี๋ยวผมไป ไปตอนก่อนตอนแล้วก็จะบิดบิดบิด เนี่ยเนี่ยสนพวกนี้เหมือนกันเนี่ย
ส่วนพวกนี้ยังไม่ได้มาตัดเลยครับไม้มันฟูอยู่ครับอาจารย์มันเพิ่งเข้าลวดไปแค่รอบเดียว
อ่ะ ไม้พวกนี้ก็ตัดนะฮะต้องตัดแล้วก็บิดใหม่
เนี่ยมันเพิ่งโดนลวดไปแค่รอบเดียวเองครับ
โอ้นะเห็นต้นบิดแล้วเมื่อกี้สวยนะครับ นะเพราะนั้นไม้บิดนี่มีเสน่ห์มันเหมือนต่างประเทศเข้าแล้วนะครับ เหมือนเวียดนามเหมือนเกาหลีเขาทำนะ
ตรงนี้จะเป็นเพมหน้าครับอาจารย์
อ่าเพมหน้า อันนี้เพมหน้าก็จะไว้แกะซากนะครับ
เพมหน้าก็มีครับ
เนี่ยของของญี่ปุ่นเขาแกะหมดแหละ นะให้ให้อย่างเงี้ยโครงสร้างใหญ่หน่อย มันอยู่ที่ท่านบิดเกลียวนะ
ครับ
ถ้าเกลียวกว้างมันก็สามารถที่จะสร้างฟอร์มใหญ่ได้
ครับผม
ถ้าท่านสร้างฟอร์มบิดบิดบิดชิดแล้วมาสร้างฟอร์มใหญ่มันติด
ครับ
นะคุณวนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็คืออย่างเงี้ย พอบิดแล้วเนี่ยพอเลี้ยงไปสักวันหนึ่งเนี่ยมาแกะซากผมว่าสวยคุณมด
<laughs> แต่เพมหน้าอันนี้มันทำซากแล้วต้องให้แค่ซ้อร่องอย่างเดียวอาจารย์ถ้าเปิดเป็นซากใหญ่ๆไต้หวันมันเขาบอกว่ามันผุครับ
นะกุ๊ก มัน มันผุเหรอ
ครับ
อ๋อเจาะร่องอย่างเดียวให้มัน
ให้มีริ้วรอยที่ต้นได้อย่างเดียวอะครับ
มีเออเราขบเอาขบเอา
ครับพวกนี้จะเป็นลวดสองทั้งหมดเลยครับ
ฮะ อ๋อลวดสองทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ครับ
นะครับ อย่างนี้น่าโอ้โหนี่สวยกว่าเว้ย ก็ออกอีกสไตล์หนึ่งเนี่ยอันนี้เรียวเลยครับ นะไม้พอขายแล้วครับกลุ่มนี้ แต่ว่าขายได้ราคาน้อยไม่เอาเนาะ ไม่คุ้มทุนนะครับตอนนี้ นะก็เอาไว้อีกสักสองสามปีนะติดต่อมาใหม่นะครับอีกสองสามปี นะครับนะเอาละครับก็พาทุกท่านได้ชมอัพ ให้ดูสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ นะท่านที่อยู่ต่างจังหวัดก็ทำไปนะแข่งกันที่ความสวยนะ
ใช่ครับอาจารย์
เอาละขอบคุณคุณมดครับพาชมสวนวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ดีครับ